สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขาอีกตามเคยครับ นี่ครับบอนป่า หรือว่าบอนหูช้างป่า เริ่ม เฉาแห้งแล้วครับ ใบไม้เริ่มแห้งกรอบแล้วครับใบไม้ตามพื้น อันนี้คือต้น เสน่ห์นางพิมพ์หรือว่าโพค้างคาวซึ่งเป็นต้นใหญ่ครับ ก็เป็นไม้ประเภทโคนเป็นโคดอีกชนิดหนึ่งครับ แต่ว่าใบหลุดร่วงไปหมดแล้ว หน้าแล้งแล้ว แต่เดิมทีเขาก็เรียกกันต้นปอแดงหรือปอส้มอะไรเพราะดอกเขาจะสีส้มๆตอนหลังก็ มีคนนำไปต้นเล็กๆที่ขึ้นตามโขดหินเอา ไปปลูกเป็นไม้ประดับลงกระถางเป็นบอนไซก็เลยเรียกกันเสน่ห์นางพิมพ์ โพค้างคาว เป็นไม้ที่ว่ามีโขด แต่ว่าอันนี้เป็นต้นใหญ่ ส่วนอันนี้เป็นต้นมะค่าโมงที่ตอเก่าต้นเก่าถูกตัดไป นานเนแล้วอันนี้ก็มีแตกนางใหม่ขึ้นมาอีก3นาง หน้าแล้งนี่ก็ไม่มีดอกไม้หรือว่าดอกไม้ป่าหรือว่าใบไม้อะไรเขียวๆมากมาย ส่วนมากมันก็จะเป็น ใบโกนโกรน ต้นโกนโกรนไม่มีใบ ก็ ทำตอไม้ที่ คนเขานิยมนำมาให้ดูกันครับตอมะค่าโมง อันนี้รากเขาเลื้อยลงมานี่เลยครับ รากก็เป็นแก่นครับ แก่นสีน้ำตาลอมแดง มะค่าโมงนี่ก็เป็นไม้ยอดนิยมครับส่วนมากเขาจะเอา เลื่อยทำพื้นกระดานพื้นโต๊ะ ทำ วงกบ ประตูหน้าต่าง กลับมาที่โขดต้นเสน่ห์นางพิมพ์หรือว่าโพค้างคาวครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ